สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราพาเจ้าคาแคมป์นะครับมาสู่ปลายทางของจุดประสงค์ของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดแหละ เราขับคันนี้มา ตั้งแคมป์กันจริงๆนะครับ ทุกคนก็น้องคนนี้ชื่อเจ้า Z Car Camp นั่นเองนะครับคอนเซปต์ของคันนี้ก็คือ Z Car Camp Off White Off Road นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดแหละ อธิบายชื่อกันสักนิดแล้วกัน Z Car Camp ก็คือ Z-Edition นะครับ Car Camp ก็คือมาทำแคมป์นะครับแล้วก็ Off White ก็คือแบรนด์ที่ผมชอบก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราอยากทำ Z Car Camp นั่นเองนะครับ เรามาถึงเนี่ยเอารถไปลุยมานะครับ แล้วก็แน่นอนรถคันนี้ Z-Edition เป็นรถขับหลังเนาะใส่ยาง All Terrain โอ้ย เรารอดกันมาได้ทุกคน ผมบอกวัตถุประสงค์ของการทำรถคันนี้ก่อนนะครับ การที่ผมรับทำรถคันนี้คือหนึ่งผมต้องการให้รถคันนี้มันสามารถใช้ได้จริงบนงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดเราอะวางคอนเซปต์ Off White ไว้ก็คือเราทำสติ๊กเกอร์รถจากรถสีขาวอะให้มันเป็นรถแบบ Off White ผมต้องการทำสีขาวตัดสีดำเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำเป็นรถขาวดำล้อด้านหน้าก็เลยเป็นรถสีดำตัดกับข้างหลังจะเป็นรถสีขาวนะครับ คราวนี้มาบอกอุปกรณ์การแต่งของรถคันนี้นิดนึงจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหน้าของคันนี้เปลี่ยนกันชนหน้าจากกันชนธรรมดาไปเป็นกันชนเหล็กนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งระบบไฟนะครับ ไว้เผื่อแคมป์หรือว่าทำไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟสีเหลืองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายลุยสายแคมป์นะครับ ด้านบนของตัวรถนะครับ มีถาดไว้วางของนะ มีกันชนเหล็กบริเวณตรงกลางนะครับ ไว้เผื่อเวลาต้องเดินขึ้นเดินลงนั่นเองนะครับ กระบะหลังตอนนี้นะครับ จะมีการทำที่เก็บอุปกรณ์นะครับ ไว้สำหรับคนที่จะเข้าแคมป์ ไอ้กล่องอุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถเก็บอุปกรณ์การตั้งเต็นท์ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tarp ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชุดเครื่องมือโคมไฟชุดกาแฟชุดอะไรที่เราจะมาเตรียมเข้าแคมป์กันนั่นเองนะครับ คันนี้บริเวณด้านบนก็มี tarp มาสามารถตั้งได้สภาพนี้เลยนะทุกคน ซึ่งชุด tarp ตัวนี้จะเป็นชุด tarp สำหรับเอาไว้ติดรถนะครับ สามารถออกมากางก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องทรงรถคันนี้นิดนึงนะครับ จริงๆคันนี้ผมใส่โช้คตัวท็อปไปเลยนะครับ ก็คือเลือกเป็นด้านหน้า Profender Queen Series นะครับ ด้านหลังเป็นปรับแปดก็คือให้ความสำคัญกับการขับขี่นะครับ ตามคอนเซปต์สไตล์ผมนะครับ เราต้องการให้ช่วงล่างดีที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนชุดโช้คด้านหน้าตอนนี้นะครับ ผมจัดเป็นหน้าโหลด สอง นิ้วนะครับ และด้านหลังนะครับ เราโหลด สี่ นิ้วนะครับ และก็อย่างที่บอกแหละว่าโหลด สี่ นิ้วของเรานะครับ สามารถใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับ วันนี้เราจัดยางเป็นยาง Toyo เอ ที สาม นะครับ สเปค สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ล้อวันนี้นะครับเลือกเป็นล้อแบรนด์ Lenso นะครับตัว Cross นะครับด้านหน้าเป็นสีดำด้านหลังเป็นสีขาวนะครับแล้วก็การจัดทรงบางคนบอกเฮ้ยทำไมรถคันนี้ fitment มันสวยเนาะอย่างที่บอกแหละการจัด fitment ของรถนะครับก็คือการโหลดรถลงแล้วก็กางล้อออกมา ด้านหน้านะครับเรามีการวางอะแดปเตอร์เข้าไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อให้ทรงรถคันนี้ตรงตามใจที่เราต้องการนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเติมมาเพิ่มก็คือเพิ่มความปลอดภัยเรื่องระบบเบรกนิดนึงก็คือจัดเป็นผ้าเบรกแบรนด์ Nexter ตัว Mil Spec เข้ามาเพื่อให้เบรกเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนโฟกัสในในรถคันนี้คือหนึ่งคันนี้บางคนอาจจะเคยแต่งสายซิ่งนะครับสายเตี้ยโหลดเตี้ยนะครับแต่วันนี้ผมอยากเปิดมุมมองของคนแบบอยากเอา Z-Edition รถคันเดียวในบ้านเนี่ยมาทำสายแคมป์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงก็แอบตกใจนะเอาไปลุยได้จริงเว้ยใส่ยาง เอ ที ชุดเดียวนะครับลุยได้นะก็อาจจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ในงบประมาณที่ผมมองว่าถ้านับระบบช่วงล่างกับการทำงานจริงๆเนี่ยคันนี้ล้อยางโช้คผมว่าหลักหมื่นก็สามารถเข้าแคมป์ได้แล้วอะจริงๆการแต่งรถนะครับมันก็เป็นมุมมองมากกว่าว่าคุณต้องการแต่งรถคันนี้ไปในทิศทางแบบไหนนะครับเพราะในมุมมองของผมวันนี้ผมก็แค่อยากลองทำอะไรที่ผมไม่เคยทำนะครับแล้วก็ มาตั้งแคมป์ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับก็น้องๆเขาชวนเรามาทำอะไรที่มันแปลกๆดีก็ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็น Revo Z-Edition นะครับในมุมมองของการมาทำแคมป์กันนะครับก็ มุมมองของของการทำ Revo Z-Edition คันนี้อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมอง Toyota Revo เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์เนาะสามารถใช้งานได้จริงบรรทุกได้จริงนะครับแล้วก็สามารถแต่งได้หลายทิศหลายทางหลายท่านะครับใครชอบสายซิ่งก็ไปสายซิ่งใครชอบสายนุ่มก็ไปสายนุ่มอย่างสายนี้เป็นสายแคมป์ก็คือทำสายแคมป์เต็มตัวไปเลยอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือคอนเซปต์ของคันนี้มันก็ครบคอนเซปต์ทุกอย่างตามที่ผมต้องการเนาะก็อยากจะฝากคนที่สนใจนะครับหรือว่าชอบ Revo Z-Edition คันนี้ก็อยากให้โหวตให้ P สองพันสิบสาม หน่อยนะครับเพราะว่าเวลาโหวตก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าการแข่งขันแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยทำซึ่งถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่เราทำคุณชอบก็ฝากโหวตให้เราหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากเอารถ Revo Z-Edition มาใช้บริการที่ร้าน P สองสาม นะครับร้านเราก็พร้อมให้บริการไม่ว่าคุณจะอยากแต่งแนวไหนบอกเลยทุกคันใช้ได้จริงและรถคุณไม่ผิดกฎหมายแน่นอนอยากทำอะไรติดต่อเรานะครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้และถ้าใครชอบคันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดโหวตให้คันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน enjoy your car คันนี้ Z Car Camp Off White Off Road by P สองสาม สวัสดีครับ